สามทำไมสามวิธีการเอาตัวเยอะในแมปมันนะครับ อันดับแรกตาเลย
อันดับแรกคืออะไร เราอัปเดตครับ
อัปดับเด็กครับ นี่ อู้ไปเข้ามาแล้วมาเข้ามาแล้วมาเข้ามาดิ
เข้ามาแล้วอ่ะ
ป๋าป๋าป๋า ป๋า
เดี๋ยวจะป๋าป๋ากดสองคนให้ก่อนครับ
ป๋า ป๋าเดี๋ยวกดเอ็น
เดี๋ยวเดี๋ยวป๋ากดสองคนให้
ไม่บอกไม่เยอะปะ โถ
อ้าวน่าจะไม่ได้เปิดจอย
เอา หนูเข้ามาแล้วนะ
เดี๋ยวจะป๋าเปิดจอยให้ก่อนนะครับ
ป้าขอขอเป็นตัวผู้ชายทำไมอ่ะ เป็นตัวผู้ชายทำไม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงครับ
เป็นตัวผู้ชาย
เอามามานัดนัดเอาจอนั้นมาจอเอาเนี่ยอ่ะเดี๋ยวป๋าทำให้ครับ
ป้า ป้าเป็นผู้ชายนะ
ได้ได้
ป้าเป็นผู้หญิง
เดี๋ยวเรากดนี่นะครับ Minecraft เข้าสองจอ เอา มาแล้ว Minecraft สองจอ อ่าไหนไหน
ป้ากดเข้ามาอันนะ ไม่เอา เอาอันนี้ ขอกดอันไหนอ่ะ
เอาเป็นสตีฟเหรอ จะเป็นสตีฟเหรอ
ไม่เอาบอกกดอ่อนหน่อย
อ่ามา
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วป๋า มาแล้วมาแล้วไม่ใช่มาตอนไหนไปป๋า
จะไปไหนจะไปไหนอ่ะ
ไม่อยากย้ำสิ่งผิดได้ไปเรื่อยเลย
นี่ไงป่าให้หน้านัดอยู่เนี่ย
ป๋าเอาไปก่อน นี่หนูจะดูหมีหนูจะดูหมีแพนด้า
เฮ้ยแพนด้าแพนด้าแพนด้า
เฮ้ยหนูจะดูหมีแพนด้าออกไปก่อนดีหนูหนูหนูเก็บเก็บเก็บตัวเนี้ยเป็นหมีที่ยังของหมีแพนด้า
เดี๋ยวป่าเดินออกไม่ได้อ่ะ
อ๋อ เนี่ย ป้าบินนี่ก็บิน
อุ้ย แพนด้าเพียบเลย
อ๋อพ่อหนูเลี้ยงป่า พ่อพ่อหนูชอบเลี้ยงแพนด้าเยอะๆไงเนอะมันจะได้ได้โตโตไวๆ ป้าเนี่ย มีทางขึ้นให้ดู นี่ป้าทางขึ้นเนี่ย อ่ะป้าก็ทางขึ้น
เดี๋ยวป่ากำลังขึ้นอยู่
ให้ด้วย
อ่าโอเคป่าออกมาได้แล้ว ป่าดูรังหมีแพนด้านี่
เนี่ย
เจ้าแพนด้า วันนั้นของนั้นมีม้าดิขี่ม้ามาดิ ไหนวันนี้จะสอนอะไรมั่ง
เนี่ยจะมาสอนทำเป็นแพนด้า อันดับแรกหาหมีแพนด้า
หาหมีแพนด้าก่อนนะครับหมีแพนด้าอยู่ไหน
อันดับที่สอง เนี่ย อันดับที่สอง
นี่ไงป๋าเจอหมีแพนด้าตัวหนึ่ง
นี่อันดับที่สองนี่แหละปลาหมีแพนด้าอยู่อันไหน
ก็นั่นแหละไข่อันแรกอะถูกแล้วครับไข่ไข่อันแรกอะ
นี่ไง
ใช่ไหมลองกดดูดิลองกดดู
วันนั้นอ่ะมันมันไม่ใช่แต่ว่าอันนี้แน่ อ่าใช่แน่นอนอ๋อ อ๋อนี่อันเดิมนี่ไงอันเดิมเนี่ย
ไหน มันฟักยังอ่านั่นไงแพนด้ามาแล้ว
นี่ไงอัน
นี่นะครับอ่าอ่านัดนัดให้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 น้องๆดูก่อน นี่นะครับมีแพนด้าเอาว่าง
มีพี่มีมีมีเพนด้าเหรอ
เฮ้ยมีแพนด้านั่งได้ด้วยนะ มีแพนด้าป่านั่งได้ด้วย
ป้าป้ามีเพนด้าเหรอมีมีเพนด้าเสียใจ
โอ้ร้องไห้เหรอเอาเอามีแพนด้าลงมาอีกตัวดิเอามีมีแพนด้าให้เพื่อนๆดูอีกตัวนึงเอาอีกขออีกตัวนึง
มีสามตัวเลย
อู้ แพนด้าเพียบแล้วคราวนี้ครับ
ตัว นี่เขาบอกว่า
เอาบ๊ายบายก่อนแค่นี้ก่อนครับ นัดบ๊ายบายก่อนครับ
บ๊ายบาย